ดูดวงรายเดือนพฤศจิกายน 2568 ราศีกรกฎ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม การงาน ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎอาจต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นการนำระบบใหม่เข้ามาใช้ หรือการเปลี่ยนแปลงผู้บริหาร ซึ่งอาจส่งผลต่อรูปแบบการทำงาน และวิถีชีวิตส่วนตัวของคุณด้วย แม้จะต้องปรับตัวพอสมควร แต่ถือเป็นโอกาสดี เพราะผู้ใหญ่จะเริ่มมองเห็นศักยภาพ และให้โอกาสคุณได้แสดงฝีมือ การเงินช่วงนี้คุณอาจใช้เงินโดยไม่ค่อยระวัง เพราะรู้สึกว่าการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ดี แต่กลางเดือนเป็นต้นไปอาจมีรายจ่ายกระทันหัน โดยเฉพาะเรื่องการซ่อมแซมหรือปรับปรุงบ้านทำให้การเงินสะดุดบ้าง แต่ยังมีโอกาสได้รับรายได้เสริมจากงานพิเศษ โบนัสเข้ามา ความรัก คนโสดในช่วงนี้อาจให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่าความรักส่วนตัว มีโอกาสพบคนที่ถูกแนะนำมา บางคนอาจกลับมาสนิทกับเพื่อนเก่า หรือคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันได้ ส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้อาจเจอบททดสอบด้านความเชื่อ และทัศนคติที่ต่างกัน คุณทั้งคู่จะได้เรียนรู้การยอมรับในความคิด และค่านิยมของอีกฝ่าย ต้องคอยประคับประคองกันไปก่อน สุขภาพ ระวังเรื่องการผ่าตัดของมีคมบาด